แต่ของยายผู้เดียว
โอ้ ยบอกไปเลยเลยกูสิไปเซ็นหยัง
คันเจ้าได้เมานะเจ้าหนาใหญ่มีเท่าใดแต่ขนออกมา
อุ้ยบ่มีดอกกูบ่เคยไปเซ็นหลายปานนั้น
อย่าสิว่าบ่มีดอก
ร้านใดก็เดียวนี่แหม
เบิดชูร้านทั้งร้านเจกุ้งทั้งร้านทั้งพุ่นละเบิดชูร้าน
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังนี่ไปเอาบุญกำลังมาว่าแม่นได้หามาสองกะตาพุ่นเด้มื้อนี้หมานบุญ กันเนาะมันก็ต้องเสียเวลาแหน่คันอยากได้บุญก็ต้องหนีจากแถวนี้นั่นล่ะ ถ้าอยู่ในนี้มันก็บ่ค่อยได้บุญปานใดติล่ะมันก็เฮ็ดแต่เวียกเนาะ ก็เลยต้อง ปลีกตัวไปเอาบุญนำเพิ่นแหน่แหม ซั้นตั่ว มันจั่งสิพ้อ อยู่แต่นี่ก็พ้อแต่ควายแต่งัวติ เมื่อย
ยาย
แม่นหยัง
เจ้าไปยังจะไปเส้นเหล่าแต่อยู่ร้านค้า
แต่กูไปเซ็นไสอีหันนี่
ไปเส้นเลยแล้วไปหยังจังสิบอกเขาว่าลูกจังสิมาจ่าย
เอาก็เว้าแนวนั้นตัว
โอ้ บ่มีเงินแล้วอย่าไปเส้นเขาอย่าไปหาติดเขาไว้
โอ
ยามไหนยามไหนก็แต่ลูกสิ้มาจ่ายลูกสิมาจ่าย
ย เอามันก็แม่นตัวล่ะแม่นบ่ล่ะฮะ
มันก็แม่นอยู่มันบ่ บ่แม่นแนวเจ้าสิไปเส้นไว้ให้แต่คอยไปจ่ายได้ยายเงินข่อยเขาก็สิไว้ให้ซื้อให้ลูกให้เต้าข่อยกิน
โอ้ โอ้ ยภาษาจำนั่นหนึ่งบ่ได้หลวงหลาย
อย่าสิว่าภาษาซ้ำนั่น
โอ้
ข่อยไปจ่ายยามไหนมันจะเธอละเป็นพันเธอละเป็นพันเจ้ากินนี่ยังคักยังแน่ใส่ยายพูดคุณยายน้ำล่องซื้อไว้ว่าเดี๋ยวลูกสาวสิมาจ่ายข่อยไปยามไหนเขาก็ท่วงแต่ข่อยข่อยแล้วจะมันอยากอายเขา
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
แต่ของยายผู้เดียว
โอ้ ยบอกไปเลยเลยกูสิไปเซ็นหยัง
คันเจ้าได้เมานะเจ้าหนาใหญ่มีเท่าใดแต่ขนออกมา เบิดชูร้านทั้งร้านเจกุ้งทั้งร้านทั้งพุ่นละเบิดชูร้าน
นี
เขาบอกว่ามี่แต่ของคุณยายเขาว่ามีของผัวข่อยบอบอมีเขาว่ามีแต่ของคุณยายบัดหลังเจ้าอย่าไปเฮ็ดจังสี่เด้อยายเด้อข่อยนะสิบ่หาดอกเข้าบ้านไปหมดแล้วเขาถามแต่ค่าเรา
โอ้
เบิดจากค่าเราเขาก็ถามค่าเลขเจ้า
ย โอ้ยจะมาหักอาแถกู
คักนั่นละ
บุยบุย
บัดเปอร์เซ็นต์นั่นพันไปจ่ายเองอย่าของอย่าสิว่าเดี๋ยวลูกข่อยสิมาจ่ายเดี๋ยวลูกข่อยสิมาจ่ายเจ้าว่าจังสี่เขาก็ท่วงกันนับข่อย
โอ้สนะ
เออคันเจ้าสิเส้นเจ้าล่องซื้อเจ้ากูสิมาจ่ายเองให้ว่าจังสี่
โอ
อย่าสิล่อ้งซื้อข่อยข่อยไปบ่ได้เขาถามว่าข่อยอยากอาย
ขาสัตว์เออ
เส้นแล้วก็ไปจ่ายเองเจ้าเจ้าอย่าให้ข่อยยากนำได้บัดนี้
เออ
เจ้ากับลูกเจ้านั้นพอๆกันเมื่อไรก็เมาหัวซุบกัน ข่อยเว้าเรื่องเจ้าเจ้าบ่ต้องค้านผู้อื่น
ผ่านเบิดนั่นล่ะกู
เฮ้ยมันจะขอมีความคิดแล้วมันกบเกลื่อนจังซี่ละ สิเอา ไปซื้อแนวมาไว้ให้ลูกข่อยกินไว้แล้วไปท่วงคาเราขนมบาทนึงก็บ่ได้ซื้อมาให้ลูกกินมันมาสูนให้แม่แห้งเถอะวะ
ไปไปไปหนีเลยบัดนี้กู
ว้ายจะมันโพดพ่อ
เออ